สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมารีวิววิธีการลง Emulator ของเครื่อง Super ในระบบ iOS นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้อง jailbreak เครื่อง แล้วก็ใช้ได้ทั้ง iPhone iPod แล้วก็ iPad ขั้นแรกนะครับ เข้ามาที่ Safari search หาคำว่า iEmulator นะครับ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เข้าไปที่แอป ในนี้จะมีแอปให้เลือกค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ จะมี Emulator ของ Game Boy แล้วก็อะไรอีกหลายอย่าง แต่ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็น Provenance นะครับ กดเข้าไปก็กด install ได้เลย แต่เนื่องจากของผมเนี่ย install ไปแล้วนะฮะ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าเมนู หลังจากขึ้นหน้าเมนูแล้ว ให้กดเข้าตัวโปรแกรมไป ตอนนี้จะยังไม่มี ROM นะครับ แต่ว่าผมได้ลง ROM เข้าไปใน description ข้างล่างแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหลดได้ ก็จะเป็นตัว Final Fantasy สอง นะครับ กดโหลด หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็กดที่เปิดใน แล้วก็เลือกตัว Provenance ก็รอ import ไฟล์ แค่นี้ครับ เรียบร้อย เล่นได้